นะแม่มือเงินวันนาตอนเย็นไลฟ์สดให้ดูหน่อยบ่แน่สิบห้าอาสิพอเด้อ ได้พอกันบ่นอ สวัสดีแม่ประไพพิสอิ่มอุไรด้วยนะครับแม่พรบ้านสะพือครับสวัสดีพี่น้องแปดร้อยยี่สิบห้าท่านสวัสดีย่ำมือแรงอีแม่กำลังเอาง้อเขาคอกเอาลูกเอาเต้าเข้าบ้านหนึ่งเขาน้ำซ้ำปลาปาดใส่ง้อหน่อยอยู่เบิ่งไล่สดคอยไปน้ำ จังมวนจังซืนเนาะเพิ่นว่าสุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนสุขอยู่ในเมืองคนกี่เหล่าแล้วก็ฟอนแม่ตายไปศาสนาบุรุวสิได้พ่อหมอลำบอนะครับฟาวมาหาหมอลำครับมือแรงอยู่บ้านหนองตับเต่า นะครับอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเมื่ออื่นเจ็ดโมงเช้าเก้านาฬิกาลูกหลานก็บาทสองร้อยบาทนะครับแล้วก็ วันที่สิบ อยู่ที่กุมภาวาปีจังหวัดอุดรนะครับมื้ออื่นนะครับงานเมืองเลยเป็นงานสุดท้ายนะครับของเดือนเมษายนนะครับแล้วก็วันที่สิบเป็นงานสุดท้ายของจังหวัดอุดรนะครับสำหรับเดือนเมษายนนะครับกลุ่มผ้า เอ่อเมษาพฤษภามิถุนาจักซีมีโบมี่นะครับจอบเบิงเอาเด้อแม่นะเมืองเลย เมืองเลยอุดรเนาะ ตะกี้นี่อุดรหลายหลายเด้เพิ่นเซ็นสัญญาบ่ทันอยากได้หมอลำใจเกินร้อยไปสมโภชประดับเกียรติในงานงานบุญต่างๆหัวหน้าบอยรับเบิดครับศูนย์ เก้า สี่ แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง สามหาอยู่ไกล ปานใดเพิ่นก็รับคือเก่าศูนย์ เก้า สี่ แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง สาม ห้านะครับฮ้อนๆแบบนี้อาบอาบน้ำสระผมสีเขียว นึกถึงผลิตภัณฑ์บอสแคร์นะครับวันนี้มีจำหน่ายที่หน้างานด้วยนะครับหมอลำใจเกินร้อยเดินทางมาพร้อมกับเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยมื้อนี้แจกทองสามรางวัลรางวัลละ สามพัน บาทมีฝา เอ็ม ร้อยอย่าลืมเอาฝา เอ็ม ร้อยมาด้วยนะครับ ส่งฝาเดียวกับ เสียวได้เพิ่นว่านะครับ เฮามีบุญมีวาสนาจังไดเจ้าก็ได้คือเก่าถ้าเจ้าส่งฝาเดียวเพิ่นส่งเป็นร้อยเป็นพันเพิ่นบ่มีบุญมีวาสนาจังไดเพิ่นก็บ่ได้ฉะนั้นมื้อแลงเตรียมพร้อมฝา เอ็ม ร้อยนะครับสามรางวัลรางวัลละ สามพัน บาทแจกทองซุมื้อนี้ทองบาทบาทละบาทหนึ่งบาทสี่หมื่นกว่าแล้วแม่โอ้ยข่อยขึ้นยาก ผู้สิแต่งเมีย ผู้สิไปขอผู้บ่าว แพงโพดแพงโพด เบิดเลยแม่แต่สนามมันแคบนะครับฮอดประมาณรถคันสีขาวนี่นึงซ้ำนั่นเพราะเป็นถนนนะครับ ซ้ำนี่เด้อบ่องเบิงนะแม่ นะมือแรงเสเล้งเสงจกตากันผู้มักมวนก็ได้มวนผู้มักฟ้อนก็ได้ฟ้อนผู้มักเดาก็ได้เดาผู้มักเบิงล่ำเลียงก็ได้เบิงเบิงนะครับบนบอลนเบิงสัญญาณทั้งเพจคณากรเพราะว่ามันอยู่ในป่าแม่แม่ เบิงพุ่น มีป่าล้อมรอบด้วยป่าอ้อยครับห้องโคมฝังยางดีเด้อแม่ เห็ดเคียงไม้ไว้พร้อมนะครับมองจอรถกระบอมี่แม่วันนี้จะลำบากนิดนึงนะครับ แต่แฟนคลับหลายครับแฟนคลับเยอะแน่นอนตอนเย็นนะครับ เอฟ ซี ใจเกินร้อยเพิ่งเพิ่งเบิงบอสซอไลฟ์สดมาจะออกจากบ้านไผ่ไปทั้งใดนอใครมา ได้ใครมาซอยแม่นางครับได้หมอ หมอนางครับญาติหัวหน้าบอยอยู่บ้านโนนสะแบงครับมาซอยเห็ดคั่ว บ่าวนนท์ได้หลานแล้วเป็นลุงแล้วคอยเท่าแล้วแม่คอยเท่าแล้ว นะครับนี่มันได้เบิงแม่บีไม่ แม่บีไปเลี้ยงหลานแม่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 ใหญ่บีไปเลี้ยงหลานแล้ว คอนวอยกำลังกำลังติดตั้งระบบเวทุงเวทีนะครับจะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วมื้อแรกมากินข้าววันทันกองบอเศร้าเลยแม่นะครับสนามมันแคบ ใส่ละรถอับ